สวยๆ เช็คร้อยพร้อมใช้คูโบต้า M7040SU ราคาเพียง 559,000 บาท เช็คสภาพพร้อมใช้ยางใหม่ 4 เส้น อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ 2 ชิ้น ใครสนใจนะครับ รถคันนี้เก็บสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว เปลี่ยนแผ่นหลังคาหุ้มเบาะ เปลี่ยนยางพื้นเท้าเหยียบนะครับ แล้วก็เช็คนะครับบูชสลักคานใบมีดสลักคานหน้าให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้จดปี 2553 ส่วนไมล์ชั่วโมงการทำงานครับคันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานตัวนี้นะครับ ใบมีดหน้าใหม่ด้วยนะครับ ดูระบบ 4 wheel ครับ 4 wheel ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เครื่องยนต์เป็น 70 แรงม้า 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โซนไร่นะครับใครที่ต้องการรถไปทำไร่ไปดันไปไถนะครับ หรือ FC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ อยากได้รถคันนี้ไว้ใช้งานนะครับ รถสวยๆ เก็บงานเนียนๆนะครับ คันนี้นะครับ M7040 พร้อมใช้นะครับ ราคาเพียง 559,000 บาทนะครับ เก็บงานเรียบร้อย เช็คสภาพเรียบร้อยครับ รวมจัดส่งฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 091 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 ร้านเราตั้งอยู่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย